เยิ้มมาหาหนูจ้า ย้อยเอาตะกร้ามาใส่หนู อาหารแลงจ้า หาให้ได้พอกินเด้อเยิ้ม กินข้าวเปล่าได้มื้อแลง เอาเร็วๆ ย้อยรอถือ เยิ้ม เอา มันอยู่นี่ หนู น่ารักน่าเอ็นดูจ้า สองยอ ตัวหนึ่งหา ตัวหนึ่งถือ เจอบ่เยิ้ม เยิ้ม บ่แม่นมันอยู่หม่องนี้บ่ เยิ้ม ดูดิ นี่ นี่ หนู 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 ย้อยเอาตะกร้ามาใส่จ้า ย้อยนั่งรอเด้อ เดี๋ยวเยิ้มหาเอง บ่ได้นั่งรอธรรมดา นอนรอด้วย เอาเยิ้ม เอาย้อยลัดทางหั้นเด้อ เยิ้มทางนี้ แข้วหักเด้อเยิ้ม หาหนูไปทำกับข้าวแลงจ้า ยังบ่ได้จักโตเลย คนที่เมื่อยที่สุดก็คือย้อย นอนให้กำลังใจก็เมื่อยเนาะย้อยเนาะ เห็นทีงานนี้บ่ได้ดอกเยิ้ม กินข้าวเปล่านั่นแหละ งานนี้อดเลยจ้า หนูหมู ไปหาที่อื่นต่อ เอา